เศรษฐกิจมันเปลี่ยนใหม่ เขาเรียกว่า attention economy attention economy คือเศรษฐกิจที่แข่งกันแย่งความสนใจ ใครที่มีความสนใจได้มากกว่าเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินได้มากกว่า เริ่มจาก attention ก่อน เราอยากจะขายเสื้อผ้า สมมติว่าเราชอบการแต่งตัวแบบ old money แบบวินเทจ ถ้าเป็นสมัยก่อนอยู่ดีเรามาวิธีการรีวิวแต่งตัวคนไม่ฟังเรา
ครับ
ถูกป่ะครับ เราเอาสิ่งที่สังคมอะ attention สังคมสนใจอะเราดึงมาก่อนโดยการเล่าเรื่องของพวกเขาพูดถึงเรื่องคนอื่นก่อน
ครับ อืม
พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คนก็จะเริ่มมาเห็นภาพเรา ถ้าเราเป็นยุคสมัยก่อนเราก็เอาของมาขายถูกป่ะครับแต่ตอนเนี้ยเราเป็น
ครับ
one person business เราต้องแข่งกันว่าใช้ทำไงก็ได้ให้ต้นทุนน้อย เราก็จะเริ่มมีข้อมูลแล้วว่าจริงๆแล้วเออมีคนแต่งตัวแบบวินเทจเนี่ยเขาแต่งกันยังไง เขาใช้วิธีคิดกันยังไง เขาทำกันยังไง step ที่
ครับ
สาม คือเราเริ่ม เอาวิธีคิดแบบยุคที่สองเนี่ยมาใช้แล้ว ก็คือการที่เราเริ่มออกแบบดีไซน์มา แล้วเราลอง test ตลาดโดยการ sell first build last คือยังไม่ต้องจ้างผลิตนะครับ เราลองขายดูก่อน ลองดู pre order ก่อนว่ามีคนสนใจไหม มีแค่ร้อยตัวจำกัด พอเราได้อย่างนี้เสร็จเราก็ค่อยไปจ้างเขาผลิต ถ้าเราทำแบบนี้ครับ ถามว่าโอกาสที่เราจะ launch ออกไปแล้วมันจะ fail เนี่ย มันจะมีน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลย